ข้าวต้มไข่เค็มโรยหน้าหมูหยอง เยอะมาก ทำเอง กินเองค่ะเพื่อนๆ มากินด้วยกันนะคะ
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องบ้านนา ชาแนลคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะวันนี้มากินอ่าข้าวต้ม ข้าวต้มไข่เค็มโรยหน้าหมูหยองค่ะพี่น้องค่ะ มาได้อค่ะพี่น้องค่ะมากินนำกันค่ะ กินคนเดียวเนาะคิดอยากกินข้าวต้มอ่ะ ข้าวต้ม ใส่ไข่เค็มแล้วก็มาโรยหน้าหมูหยองหน่อย อืม สมใจอยาก มักกินจังซี่พี่น้อง ต้มเองทำเอง ใส่หมูหยองหมกน้อยพี่น้อง หมูหยองไข่เค็ม <laughs> มันฮ้อนพี่น้องกำลังต้มแล้วใหม่ๆฮ้อน ฮ้อนเด้พี่น้อง กินหยังหลายก็แบบว่า เบื่ออาหารเนาะพี่น้อง บ่รู้ว่าสิกินหยัง นั่งไปนั่งมาคิดอยากข้าวต้ม ไข่เค็ม มันก็เข้ากันอำลำ แต่ว่าฮ้อนกินได้บ่ได้มันฮ้อน ฮ้อนพี่น้องเอ้ยฮ้อนแท้ ลวกปากลวกคอ ไข่เค็มก็ของมัก หมูหยองก็ของมัก แต่ว่ามันฮ้อนมันกินบ่คักปานใดมันลวกปาก ถ้าต้มทิ้งไว้ให้มันเย็นค่อยมากินน่ะ เพราะว่าอั่นพี่บ้านนาบ่มักกินของร้อน บ่ว่าสิเป็นหยังกับข้าวกับน้ำก็อิสังเนาะ จะเฮ็ดทิ้งไว้ให้มันเย็นก่อนซะก่อนค่อยมากิน ถ้ากินร้อนแล้วแบบ มันบ่แซ่บแหมพี่น้อง เราคนบ่มักกินร้อนน่ะนะกินแล้วมันลวกปากลวกคอเลยบ่จักรสชาติ บางคนเพิ่นก็มักกินแบบร้อนๆเนาะเฮ็ดเสร็จแล้วเพิ่นก็กินทันทีเลยแซ่บคักกินคำใหญ่ก็บ่ได้กินคำใหญ่หลายก็หรอกเพราะว่ามันยังอมความร้อนอยู่หมูหยองเลยเติมหมูหยองลงไปใส่หมูหยองหลายๆแซ่บไข่เค็มกับลูกหนึ่งลูกหนึ่งถึงสองลูกอืมสวยมันง่ายสิเบิดแล้วพี่น้องฮ้อนๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงแค่นี้ก่อนเด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะพบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะสำหรับข้าวต้มถ้วยเนี่ยข้าวต้มไข่เค็มหมูหยองก็เบิดไปแล้วเรียบร้อยค่ะไปละค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณค่ะบาย